ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ FBK Channel นะครับ ก็จะมาจัดรูปแบบหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ซึ่งถ้าเรามีข้อมูลนะครับ หมายเลขโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถจัดไปตามรูปแบบที่ตัวเองต้องการได้เพื่อความสวยงามนะครับ หรือเพื่อตามการที่เราจะนำข้อมูลไปใช้นะครับ เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็ไปลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามีไฟล์ Excel นะครับ ซึ่งผมมีข้อมูลอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ ผมได้เตรียมหมายเลขโทรศัพท์สมมุติไว้แล้วนะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่ผมทำขึ้นมาเป็นหมายเลขโทรศัพท์สมมุตินะครับ ที่สมมติว่าตัวเองต้องการรูปแบบไหนนะครับลบก่อนนะครับ เราต้องการหมายเลขโทรศัพท์รูปแบบใดนะครับ เราก็สามารถจัดได้นะครับพูดแล้วก็ลุยเลยนะครับ ลากคลุมดำก่อนนะครับ ลากคลุมดำก่อน กด Ctrl C นะครับ แล้วก็มากด Ctrl V เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ หมายเลขโทรศัพท์ ทีนี้เราจะจัดตามที่ตัวเองต้องการอย่างไรนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาครับ ไปที่ Format Cell เน้นย้ำครับ Format Cell นะครับ บางคนก็จะขึ้นที่ General Number นะครับ ไปที่ Custom ครับ Custom นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ Custom หมายเลขโทรศัพท์จะมี 10 หลักนะครับ ตอนนี้เราจะจัดหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตามรูปแบบที่ตัวเองต้องการนะครับ 0 3 ตัวแล้วนะครับ ให้พิมพ์ 0 ไปแล้ว 3 ตัว แล้วมีเครื่องหมายขีดนะครับ แล้วเหลืออีก 7 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ได้แล้วกด Enter เลยครับ เห็นไหมครับ แยกตามที่ตัวเองต้องการแล้วนะครับเอาใหม่นะครับ ถ้ายังสงสัยอยู่นะครับ เราก็แยกตามที่ตัวเองต้องการได้ กด Ctrl กดคลิกซ้ายลากคลุมดำ แล้วก็กด Ctrl C แล้วกด Ctrl V เราอยากจัดรูปแบบใหม่ครับ เราไปที่เหมือนเดิมครับ คลิกขวา Format Cell นะครับเราอยากต้องการหมายเลขโทรศัพท์ตัวสุดท้ายคั่นไว้นะครับ ขีดเครื่องหมายขีดไปนะครับ กดวางไว้เลยนะครับ กด Enter ไว้เลยนะ ขออภัยนะครับ ก็จะได้หมายเลขโทรศัพท์ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ถ้ายังไม่ชอบใจอีกนะครับ อยากจัดใหม่ก็ลองจัดดูครับ ลองจัดดูนะครับทำได้นะครับ กด Ctrl C กด Ctrl V นะครับ ขยายหน่อยสินะครับกด Ctrl C Ctrl V ขยายออกไปนะครับ ถ้าเรายังไม่อยากได้ตามรูปแบบนี้นะครับ อยากเป็น คั่นอีกนะครับ คั่นอีกเราก็สามารถทำได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราอยากคั่น 3 ตัวนะครับ 3 3 3 1 นะครับ เราก็คั่นได้ เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เครื่องหมายขีดแล้วกดโอเคลงไป เห็นไหมครับ เราก็คั่นได้นะครับ ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ที่จะจัดรูปแบบนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ กับช่อง FBK Channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ